นี่คือซอยข้าหลวง เป็นเส้นทางที่ แยกจากถนนสายอุตรกิจ เข้าไปยังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านของเจ้าเมืองในอดีต ปัจจุบันเรียกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ทีนี้จากการที่เราได้แยกจากถนนสายอุตรกิจเข้ามานั้น บริเวณทางเข้านั้นก็ประกอบไปด้วยบ้านพักของปลัดจังหวัดกระบี่ และก็เส้นทางนี้นั้นก็เป็นเส้นทางที่ตันนะครับ เข้าไปแล้วก็ต้องย้อนกลับออกมา ตอนสมัยของท่านผู้ว่าสุกรีรักศรีทอง ที่ ท่านมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่ปี 2523 ถึง 2526 ในบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งนี้ก็ถูกตัดโค่นต้นไม้ใหญ่ไปทั้งหมดเลยครับ และ มีการปลูกไม้ตะเคียนทองเป็นการทดแทน จากในช่วงเวลาดังกล่าวปี 2524 ผู้คนก็โจทย์ขานกันเขาก็กล่าว เขาก็ตำหนิครับว่าไม่ควรที่จะมาโค่นต้นไม้ แต่ว่าหลังจากที่ท่านปลูกตะเคียนทองไปแล้ว มาถึงปัจจุบันครับ ก็เป็นวันเวลาที่เราทั้งหลายนั้นก็คงจะเห็นว่าความงดงามตรงนี้ ต้นตะเคียนทองเหล่านั้นก็ได้โตขึ้นจนกระทั่งว่ามีความร่มรื่นงดงาม นี่คือความเป็นมาของต้นตะเคียนทอง แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรต่อไปครับ นี่คือบ้านพัก หรือเรียกว่าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ซึ่งการก่อสร้างนั้นก็เสร็จมาประมาณช่วง 10 ปีครับ ทดแทนของเก่าที่เคยมีอยู่ ตอนในช่วงของปี 2523 ถึงปี 2526 ที่ท่านผู้ว่าสุกรีรักศรีทองมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่นี่ ท่านก็มาก็ตัดต้นไม้ใหญ่ตัดหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าศาลากลาง ต้นก้ามปูหรือต้นฉำฉานะครับ จามจุรีตรงศาลาเมือง แล้วก็รวมถึงบริเวณรอบจวนผู้ว่าราชการจังหวัดที่นี่ คนกระบี่ช่วงนั้นในโจทย์ขานกันมากครับ บอกมาแล้วไม่ควรจะมาตัดต้นไม้ แต่หลังจากผ่านไปแล้ววันนี้ 43 ปี ที่ผมพามาให้ดูตรงนี้นั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าการเจริญเติบโตของต้นตะเคียนทองถึงวันนี้นั้น บางต้นนั้นก็2คนโอบ บางต้นก็อาจจะเล็กหน่อยนะครับ แต่ว่า 43 ปีเราเห็นแล้วครับว่าไอ้ส่วนของการปลูกต้นตะเคียนทองนั้นเนี่ย มันเกิดประโยชน์ มันเกิดความสวยงาม เกิดความร่มรื่น และสร้างมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นจากคำที่เราเคยตำหนิคำที่เราเคยต่อว่า ผู้ว่าสุกรีและสีทองนั้น มาวันนี้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า นี่คือมรดกของแผ่นดิน นี่คือทรัพย์ของแผ่นดิน และนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้นำมาตรงนี้นั้นจะเห็นนะครับว่าตะเคียนทองนั้นสูงทะลุขึ้นไปเกือบ 30 เมตรนะครับ ความสูง และ ตะเคียนทองที่ใหญ่ขนาดนี้ ต่อไปนี้ครับจะโตปีละ 10 เซน ปีละ 10 เซน เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันครับ ตะเคียนทองทั้งหมด ที่ท่านปลูกไว้ รอบบริเวณจวนทั้งหมดนะครับ ประมาณ 100 ต้น นี่คือ 43 ปีโตขนาดนี้ ต่อไปก็จะโตปีละ 10 เซน วันนี้นั้นโอบไม่รอบแล้วนะครับ โตแล้วครับ แต่ต้นในจวนนั้นโตกว่านี้ใหญ่กว่านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นั้นก็คือที่ผมอยากจะบอก ท่านผู้ชมนะครับว่า เรามีที่ดินที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง จะเป็นสวนปาล์มก็ดี จะเป็นสวนยางก็ดีก็แล้วแต่ หรือว่าที่ที่ยังไม่ได้มีการปลูกอาสินอะไร ท่านลองพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าปลูกตะเคียนทอง ปลูกไม้พยุง ปลูกไม้ที่มีคุณค่านั้นเนี่ย เอาไว้ให้ลูกให้หลานให้เหลน นี่คือการฝากประจำในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า การปลูก ทำเกษตรนั้นเนี่ยมันมีทั้งเก็บรายวัน ทั้งเก็บรายสัปดาห์ ทั้งเก็บรายเดือน เก็บรายปี แล้วก็เก็บระยะยาว แต่อันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นการ เก็บ ที่ใช้เวลาที่ยาวนาน เรียกว่าฝากประจำเป็นการสะสมฝากประจำ เพราะในส่วนตรงนี้ครับ ต้นนี้ขณะนี้ก็เป็นแสนแล้วนะครับ เพราะว่าตะเคียนทองเดี๋ยวนี้หายากแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูง เมื่อก่อนบ้านเรานั้นตะเคียนทองเยอะแยะไปหมด แต่บัดนี้นั้นในป่านั้นแทบจะหาไม่ค่อยได้ เพราะก็อยากจะบอกว่าขอฝากไปพี่น้องชาวกระบี่ครับ เรามาดูว่าเดี๋ยวนี้เขามีอยู่คำคำหนึ่งก็คือขายคาร์บอนเครดิต ถ้าเราปลูกป่าแล้วครับ เอาไม้อะไรก็ได้ปลูก แต่ว่าให้เป็นไม้ยืนต้นนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีมูลค่าที่สูง เพราะ นั่นคือมรดก ทรัพย์ในดินที่ท่านฝากไว้ให้กับลูกหลานเหลนหลน และต่อไปข้างหน้านั้นก็จะมีราคาที่สูงมากๆทีเดียวครับ ฝากไว้นะครับ ติดตามโกเงาเล่าเรื่องได้ทาง YouTube โกเงาเรื่องและทางเพจกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนครับ